วันนี้มาเก็บยอดกระถินงามๆกันเลยเพื่อน อันนี้กระถินต้นนู้นนะ เมื่อกี้มันเยอะหักลงมา ให้มันไม่ให้มันสูงมากไง เนี่ย หักลงมาได้ยอดอวบๆเลยงามๆเลยเนี่ยโอ้โหเอาไปกินกับขนมจีน เอาไปแจกลูกค้า กินกับน้ำพริก แซ่บอย่าบอกเชียวมีแต่ยอดอวบๆเนี่ยเพิ่งจะหักลงมาเดี๋ยวเด็ดเด็ดอ่อนๆยอดอ่อนๆเอาไปให้เขา โอ้ งามมากเลย ยอดกระถินเห็นไหมเรามีตู้เย็น มีผักสวนครัวหลังบ้านเราก็ได้กิน ไม่ต้องไปซื้อเลย เหลืออีกหลายกิ่งอยู่เดี๋ยวต้องมาเอาทุกวันค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้ไง อ๋อรู้แล้วต้นอันนี้ดอกพวงวิวาค่ะเพื่อนๆ พวงวิวา เมื่อกี้เราโน้ม <coughs> โน้มอันนี้กิ่งลงมาโดนต้นในเนี่ย คงไม่เป็นไรมั้ง ถ้ามันไม่หักเนอะ อันนี้กำลังออกดอกตูมสวยมากเลยเนี่ย โอ้ดกด้วย มีทุกกิ่งเลยดอกนี่ กำลังออกดอกเลย นี่เขาเรียกต้น ม่วงมณีรัตน์จ้า เห็นไหมสวยมากเลยจ้ะเพื่อนๆ สีสวยสวย สีหวานหวานนี่เราต้องทำซุ้มให้เขาใหม่ ทำค้างให้เขาใหม่ไม่งั้นก็ จะไม่มีทางเดิน เขาก็จะมา ไปหมดเต็มไปหมดตรงนี้ ดูสิเต็มไปหมดเลย เนี่ยกำลังบานค่ะ อันนี้ดอกตูมเขาจะออกเป็นช่อๆแบบนี้แหละ เมื่อกี้มันอยู่บนกิ่งกระถินนะลากกระถินลงมาทีนี้ว่า มันก็เลยตกมาด้วย ดูสิยอดนี้สวยมากเลย โอ้เข้าไปยาวมากเลยนะเพื่อนๆดูดิเหลืออีกหลายกิ่งเดี๋ยวค่อยมาเอาลง เพราะว่ามันต้องใช้ทุกวัน ไหนๆก็มาเร็ว โอ้โห ดูดอกสวยมากเลย ดอกเข็มนี่ก็สวย เพื่อนๆดูบวบเราดิ ขึ้นยันหลังคาเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องดึงโน้มลงมาให้มันมา ข้างล่างนี่แหละ พามาดูบวบโอ้โหต้นนี้ยังไม่ออกดอกเลยนะ ต้นใหญ่มากเลยดู นี่อันนี้ก็ไปกินกับขนมจีนก็อร่อยนะในยอดมะตูมเดี๋ยวให้เยอะๆก่อน ตัดบ่อยมากเลยแทบจะไม่เหลือแล้วเนี่ย ว้ายพวงคามสวยจริงๆ พวงคามพวงคาม พวงคามสวยมาก ดูดิ สวยมากค่ะคนดูดิ พอเขาบานเต็มที่นะเขาจะให้ดอกเราสวยสวย เดี๋ยวอันนี้พอบานเสร็จเขาจะเป็นสีเขียวๆนะคะ เป็นสีเขียวๆ โอ้ เก็บยอดกระถิน มีอะไรกินอีกตรงนี้ โอ้ยอันนี้ดอกสวยมากเลยเนี่ย สวยจริงๆออกเป็นช่อเป็นช่อเนี่ย สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ยต้นนี้เรา เล็บมือนาง <laughs> เล็บมือนางสลวยสลวยสวยงามมากเลย เล็บมือนางสลวยสวยงาม อันนี้ยอดผักบุ้ง ยอดผักบุ้ง ผักกินทั้งนั้นเลย อันนี้ดอกไม้ ดูสิ สวยจังเลย สวยจริงๆนะเนี่ย ไหนตะขบแดงๆมีไหม ไม่มีเลย กินไปหมดแล้ว นู่นนู่น เธอ อันนี้ช่อใหญ่มากเลยค่ะ พอมันแก่แล้วค่อยมาตัดไปชำค่ะเพื่อนๆ ให้มันออกเป็นสีน้ำตาลก่อน ให้เถาเป็นสีน้ำตาลก่อน ถ้าเถาแบบนี้นะ มันขยายพันธุ์ไม่ได้ นี่ได้กินตะขบแล้วลูกนี้สุก หวานเจี๊ยบเลย สวยมากเลยค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ทำอะไรเจ๊หนิง เจ๊หนิงซักผ้าเหรอ เจ๊หนิง ซักผ้าเหรอคะ อุ้ยดอกนี้สวยๆเห็นไหม ไอ้เล็บมือนางสวยเนาะ เออ สวยมากเลย ดูเป็นช่อเป็นพวงให้บานนะ มันบานทุกดอกเลยนะเนี่ย ปลูกสวยทุกอย่างเลย งงมากเลย เราขยันดูแลมันไง เนี่ย ดูสิมันออกดอกให้เราชมสวยมากเลย มาเก็บยอดกระถินไปกินขนมจีน ยอดกระถินต้นนั้นน่ะ โอ้โห ดก เนี่ยพวงคามก็ออกดอกสวยมากเลย ดูก่อน ค่อยๆไป มันชื่นใจนะคะ เห็นแล้วชื่นใจ ชอบจังเลยสีเนี่ย สวยมากเลยค่ะ ฮะ เออ